ตอนนี้ผมกำลังเดินทางมารับนักเรียนที่หอนะครับ เพื่อจะไปออกหน่วยที่โรงเรียนคุยนางขาวนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นักเรียนก็จะมาเตรียมตัวกันที่หน้าหอเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับก็อีกคนนะครับ ผมช่างม่อนช่างม่อนนะครับสวัสดีครับอะไรมาเลยโอเค วางเลย อันนี้ก็นักเรียนใหม่ครับช่างจ๊อบมาจากเมืองเลยนะครับ ถูกไหม
บ่ใหญ่ยังได้เก้าสิบโลอ่ะ
ฮะ
มันนี่
เก้าสิบโลเลยวะ
บ่ใหญ่กว่าภาษาอังกฤษว่าเลยเก้าสิบกว่า
มันมันลอยหรอบ่มัน
ร้อยเด้จัน
ฮะ
ร้อยดิ
ลอยแล้วบ่โอ้ของแท้ไอเรียวะ ไปพวกเรา
เออพี่พลยังบังคับให้กินข้าวอยู่
แม่เลี้ยงดี
แม่เลี้ยงดีแมันบ่
อืม
โอ้แม่ก็สิฮักสิหอมเนาะ เลี้ยงลูกเทื่อละร้อยโล
อืม เลี้ยงกิน
ไปตอนนี้โรงโรงเรียนอะไรนะ
ไปโรงเรียนคุยนางขาวครับวันนี้ เสร็จจากคุยนางขาวแล้วเราค่อยมาตลาดต่อ อากาศดีได้วันนี้
ก็ดีมาก
เออ ฝนตกตั้งแต่เช้าอะ บ่ายไม่ตกหรอก ตลาดบ้านไม้หนองคาย โอเค ถึงโรงเรียนแล้ว โอเค ของลงมา ของมาเลย ของลงมาเลย ตรงนู้นเลยครับ ไปตรงนู้นเลย ไปชิดนู้นเลย เรียงสี่ตัวยาวเลย ยกโต๊ะไป โอเค พอมาถึงโรงเรียนนะครับ ก็จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็พร้อมสำหรับการเรียนวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศการเรียนนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าเริ่มแล้วนะครับ หัวแรกของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม วันนี้เรามาบริการตัดผมฟรีที่โรงเรียน คุยนางขาวนะครับ เพื่อมาฝึกทรงนักเรียนนะครับผมนี่เลย
โอ้ยเฮีย
จบจากนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตลาดแจ้งสว่างนะครับ
ถ้าลุงมันถ่ายพี่ตา ได้ไปจัดงานชิ้นแน่เฮียลงที่
ทรงนักเรียนนะครับผม นี่เลยนะครับ สอนให้หมดนะครับ ทั้งทรงมาตรฐาน
ทรงมาตรฐานอะไรวะ
แล้วก็ทรง สไตล์วินเทจแฟชั่นนะครับ สอนให้หมดเลยนะครับผม
มีด้วยเหรอพี่ทรง
จบที่เดียวแล้วก็ครบวงจรเลยนะครับ
มาตรฐาน มันมัน
ฮะ ทรงมาตรฐาน
มีด้วยเหรอทรงมาตรฐานอ่ะ
มีทรงมาตรฐานอ่ะมีทรงทรงทรงวินเทจก็มีเอาทรงวินเทจไหม
ไม่เอา
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ครูบอกให้สั่ง
คุณครู
ส่งนักเรียนหมดทุกคนครับ
ทรงนักเรียนหมดทุกคน
ใช่
ใช่ครับ
โอเค ได้เลยได้เลย
แต่ผมโดนตัดอะไรด้วยตัดแล้วก็อยากอยากตายอยากตายมาก
บรรยากาศก็จะแบบนี้ทุกๆวันนะครับผมการันตีเลยว่า สี่สิบห้า วันเป็นแน่นอนครับ เออ
อ๋อเฮียชื่อโต้งตามอยู่ครับมันทำใหญ่เลย
เอาเพิ่งทำใหญ่เลยมองหางกันได้ไงนี่ โอ้ย
ต้องทำไง
ติดตามอยู่ครับโอ้เก่งมากเก่งมาก
ผมก็ติดตามครับ
โอเค ชื่อช่องอะไรนะ
ชื่อต้อง
อีโต้งครับ
พี่โต้ง โต้งอะไร
ต้องหนองคายบาร์เบอร์ครับ
โต้งน้องครับ
โต้งหนองคายบาร์เบอร์โอ้เก่งมากเก่งมาก
ทำใหญ่ไหมครับ
หำใหญ่ โอ้ยโอ้ยนอสูคืออะไร โอเคไป search เลย มีทั้งหมดเลยทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook
ทั้งไอจี
ทั้ง ไอ จี ใช่
แล้วก็ทำใจ
โต้งหำโต้งหำ
โอ้ย
ต้องหนองคายหำใหญ่ ต้องหนองคายหำใหญ่
โอ้ยเนาะสูงอะไร นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับมาตัดผมให้เด็กๆครับสนุกสนานกันไป
ไอ้บอลเนี่ยเอ็นแน่
อ่ะ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยครับมือมือหนึ่งประคองแล้วถ่ายอย่างนี้อ่ามือหนึ่งประคองแล้วก็ถ่ายย้อน
ทำใหญ่บ่ มึงก็ใส่สัตว์
นานละโอเค
แต่ใคร
มากล้องมานี่กล้องมานี่กล้องตามมาเลยตากล้องตามมาเลย
ใคร ใครที่วะ
เราอยากตัดผมช่าง
ไปมานั่งนึงลูก โอ้หล่อแล้วเยี่ยมเลย
นี่ตกแต่ตะกล้อง
อ่ะนักเรียนผมก็กำลังตัดอยู่นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ผมชุดนี้ก็จะไปที่ต่อที่ตลาดแจ้งสว่างนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดแจ้งสว่างนะโอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังเก็บของแล้วก็ไปออกหน่วยต่อที่ตลาดแจ้งสว่างเหมือนเดิมนะครับ ผมโอเคเจอกันที่ตลาดแจ้งสว่างครับ ครับ พอมาถึงตลาดก็กางเต็นท์ต่อนะครับผม นี่เลย ลูกค้าคนแรกเริ่มเข้าแล้วนะครับ ที่ตลาดแจ้งสว่าง อ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศที่ตลาดแจ้งสว่างนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็กำลังทยอยเข้ามาแล้วนะครับ นี่เลยครับผมมาถึงตลาดแจ้งสว่าง ลูกค้าก็เริ่มเข้าเลยนะครับ ผม เห็นไหมครับ ออกหน่วยสองรอบนะครับ ผม แบบนี้เลย เห็นไหมครับ เรียนกับเรานะครับ ได้ออกหน่วยบริการตัดผมฟรีสองรอบนะครับ ได้ฝึก อ่าวันหนึ่งห้าถึงหกหัวทุกวันทุกวันนะครับ การันตีเลยว่าเป็นแน่นอนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ